I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปโต้ข่าวลือเรื่องเกต้าไม่แฮปปี้จนอยากย้าย เจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลที่ก็มาตอบโต้ข่าวลือเรื่องที่บอกว่านาบีเกต้ากองกลางชาวกินีของทีมได้ปฏิเสธการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากไม่มีความสุขในการเป็นแค่ตัวสำรองในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงที่ผ่านมา ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลือจากฟากเยอรมันโดยฟลอเรียน พลาสเทนเบิร์ก ซึ่งเป็นนักข่าวของ Sky Sports เยอรมันระบุว่าเกต้าไม่ต้องการพูดคุยเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเพราะต้องการผลักดันให้เกิดการย้ายทีมหลังไม่มีความสุขกับการเป็นแค่ตัวสำรองในถิ่นแอนฟิลด์ โดยนักข่าวได้ยิงประเด็นนี้ใส่เจอร์เก้นคล็อปในงานแถลงข่าวก่อนเกมความพร้อมแดงเดือดที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์นี้โดยเจอร์เก้นคล็อปตอบเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องที่ตลกมากที่ผมต้องมาตอบประเด็นข่าวแบบนี้เพราะสิ่งที่คนจะต้องเรียนรู้ถ้าคุณนั่งอยู่อีกฝั่งบนโต๊ะของผมว่าบ่อยครั้งเบื้องหลังข่าวเป็นจริง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นคุณก็คิดว่าโอ้จริงเหรอ และผมจะเชื่ออะไรจากที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ทั้งหมดได้บ้างซึ่งไม่เลยไม่มีมันไม่มีอะไรเลยนาบีป่วยมาหนึ่งสัปดาห์เกมล่าสุดเขาอยู่บนม้านั่งสำรองซ้อมเต็มที่ เขาดูดีมากไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเลยแต่ไม่ใช่นักเตะที่มีความสุขมากนะตอนที่เขาไม่ได้ลงเล่นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างไม่มีใครเข้ามาหาผมและถามผมอะไรอย่างนี้แน่นอนว่านอกจากคุณที่มาถามแบบนี้กับผม เลิกหวังลุ้นแชมป์หากยังใช้นัทฟิลิปและเจมส์มิลเนอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงเรียกได้ว่าวิจารณ์แรงจริงๆนะครับสำหรับพอลเมอร์สันนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะปืนใหญ่อาร์เซนอลและตอนนี้นะครับก็ได้เป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลและก็นักวิจารณ์ฟุตบอลนะครับโดยพอลเมอร์สันนะครับได้ออกมาเขียนวิจารณ์ลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยบอกว่าการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับยังใช้นัทฟิลิปกับเจมส์มิลเนอร์ลงสนามเป็นตัวจริงไม่มีวันที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพอลเมอร์สันนะครับก็ได้เขียนวิจารณ์นะครับในคอลัมน์ Sky Sport นะครับโดยใจความสำคัญไว้ว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะบานตะไทยแต่ก็ยังพอดูที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่โทษนะผมต้องพูดความจริงออกมาหลังจากที่ผมได้เขียนราวราวนี้ใน Sportskeeda คุณไม่มีทางได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรอกนะครับถ้าหากคุณยังส่งนัทฟิลิปและเจมส์มิลเนอร์ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะทั้งสองคนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆคนหนึ่งแก่อีกคนหนึ่งยังไม่ใช่นักเตะที่จะทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมมีความเคารพนะครับให้กับทางฝั่งของเจมส์มิลเนอร์และนัทฟิลิปแต่เขาอายุอานามมากขนาดนี้แล้วจะลงเล่นเป็นตัวจริงได้อย่างไรเกมมันก็ต้องขาดขาดเกินเกินไปแล้วเขาได้เป็นแค่ยังอะไรส่วนแนทฟิลิปนะครับจริงๆแล้วนะฮะเขาก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเลยด้วยซ้ำเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสไตล์การเล่นของเขานั้นมันยังไม่เข้ากับลิเวอร์พูลและอีกอย่างหนึ่งชั้นของเขายังไม่ถึงที่จะจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเป็นความคิดเห็นของทางฝั่งพอลโมสันคนเดียวนะครับที่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์นะฮะ ถ้าหากผมเป็นประธานสโมสรโรม่าสองร้อยล้านยูโรผมก็จะซื้อโมเมดซาลาห์ ตำนานของโรม่านะครับอย่างฟรานเชสโก ตอตตินะครับรู้สึกแฮปปี้ที่ได้เห็นโมเมดซาลาห์ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูล ตอตติและซาลาห์นะครับเคยเล่นด้วยกันมาแล้วนะฮะที่สโมสรโรม่า สมัยที่ ซาลาห์นะครับอยู่กับโรม่าในช่วงหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ซาลาห์คือนักเตะ ที่ดีที่สุดและติดหนึ่งในสิบนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ผมมองว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นผมสนิทกับเขามากจนเกินคำว่าฟุตบอลไปแล้วตอตติได้กล่าวผ่านกับอียิปต์อินเตอร์เลียนทีวี เมสซี่และโรนัลโดเป็นสองผู้เล่นที่แตกต่างเมสซี่เป็นสายเทคนิคโรนัลโดคนที่โดดเด่นตามที่ทีมอยู่เอาตัวนะตลอดสามสิบปีในชีวิตการเป็นนักเตะของผมผมไม่เคยเข้าใจเลยจริงๆว่าตรงไอ้รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยมันคิดกันยังไงก็คือมันเป็นผลงานของทีมหรือผลงานส่วนตัวกันแน่ ถ้าเขาเก่งอยู่คนเดียวแต่ทีมไม่ดีแบบนั้นก็ได้เหรอหรือเก่งแค่ประมาณหนึ่งแล้วทีมดีมากเลยทำให้ได้ ซาลาห์นั้นนะครับก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักเตะอย่างทุกวันนี้ได้เขาก็คือคนที่ยอดเยี่ยมถ่อมตัวมีมารยาทและมักจะพร้อมเสมอเพื่อทีม กับเราแล้วเขาดูมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่โรม่าผมรู้ว่าเขาน่ะได้ไปอยู่กับทีมอย่างลิเวอร์พูลเขาจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้แน่ตอนที่เขาย้ายไปใหม่ๆเอางี้นะถ้าหากผมเป็นประธานสโมสรโรม่า หรือผมเป็นประธานสโมสรใดสโมสรหนึ่งผมก็คงจะทุ่มซื้อซาร่าอย่างน้อย สองร้อยล้านยูโรเพื่อให้ซาร่าได้มาอยู่กับเรา ถามผมว่าเราสนิทกันแค่ไหนผมก็สนิทกับเขามากแต่เราจะไม่ค่อยมีเรื่องราวร่วมกันมากสักเท่าไหร่นักนอกจากการเล่นฟุตบอลด้วยกันและตอนซ้อมด้วยกันเพราะเขามีชีวิตของเขาเองไม่ไปผูกติดกับเพื่อนคนไหนเลยเขาจะซ้อมแล้วก็กลับบ้านไปหาลูกเมียก็แค่นั้นแหละ มันตื่นเต้นเร้าใจแฮร์รี่เคนพูดถึงสนามโปรดที่ชอบไปเยือนเปิดเผยใครคือนักเตะอารมณ์ดีที่สุดในสนามซ้อม แฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะออกมาเปิดเผยผ่านทาง อินสตาแกรม Story ถึงสนามโปรดที่เขาชื่นชอบเดินทางไปเยือนพร้อมเปิดเผยใครคือนักเตะที่ร่าเริงที่สุดในสนามซ้อม แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาเปิดเผยผ่าน อินสตาแกรม Story ของเขาว่าสนามแอนฟิลด์ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสนามโปรดของเขาในการลงเล่นทีนี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษและทัพไก่เดือทองยังกล่าวเสริมอีกว่าสนามเซลเฮิร์ตพาร์คของคริสตัลพาเลซก็เป็นอีกสนามที่เขาชอบไปเยือนและก็โปรดปราน เมื่อถูกถามถึงชื่อสนามที่ไปเยือนสุดโปรดของเขาในเวลาลงเล่นฮาร์รี่เคนกล่าวใน อินสตาแกรม Story ของตัวเองว่าเซลเฮิร์ตพาร์คเป็นสถานที่ที่ยากจริงๆที่จะไปเยือนบรรยากาศมันตื่นเต้นเร้าใจอยู่เสมอและแอนฟิลด์ก็เช่นเดียวกันมันเป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นเร้าใจและเป็นสถานที่ที่เล่นยากมากๆสนุกทั้งสองสนามจริงๆส่วนทางด้านนะครับแฮร์รี่เคนก็ยังกล่าวยกย่องเพื่อนร่วมทีมอย่างซนฮึงมินด้วยโดยก็เปิดเผยว่าซนฮึงมินสนุกสนานกับการ ซ้อมอยู่ตลอดเวลายิ้มทั้งวันและเขาก็ชื่นชอบแข้งชาวเกาหลีใต้มากๆโดยนักเตะวัยสามสิบปีนะครับซนฮึงมินร่าเริงและมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลาอยู่ในสนามซ้อมโดยแฮร์รี่เคนเขียนว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมผู้คนที่ยอดเยี่ยมเช่นกันหัวเราะและเฮฮาอยู่ในสนามซ้อมอยู่เสมอทำให้บรรยากาศมันมีชีวิตชีวา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.